2.6 ตารางวานะคะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่ถนนเลียบเหมืองสาธารณะนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นแปลงมุมติดถนน2ด้านนะคะ ก็คือขวามือจะเป็นถนนสาธารณะที่อยู่ตรงข้ามกับสระน้ำขนาดใหญ่นะคะ แล้วด้านซ้ายมือจะเป็นถนนเลียบเหมืองสาธารณประโยชน์นะคะ อันนี้ตามโฉนดเลย และทุกคนจะเห็นนะคะว่ามีรั้วเป็นตะข่ายล้อมรั้วเอาไว้ แปลงนี้อยู่ใกล้วัดหอกลองนะคะ ใกล้วัดบ้านหอกลอง แล้วทางออกนะคะมันจะพา ผ่านไปที่ชุมชนนะคะ เดี๋ยวมันจะพาผ่านไปที่ชุมชนนะคะ เดี๋ยวออกไปทางถนนคอนกรีตนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีเสาไฟฟ้านะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ ด้านขวามือนี่จะเป็นวัดหอกลองนะคะ และด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ เราก็จะออกไปทางหมู่บ้านนะคะ แปลงนี้อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเราขายราคาถูกมาก เนื้อที่ 4 ไร่ 2.6 ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหอกลอง ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่นะคะ ด้านซ้ายค่ะ นี่นะคะ เราก็จะออกไปทางถนนสุรนารายณ์นะคะ ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่นา
ใช่ค่ะ ตรงอย่างเดียวเลย
ตรงอย่างเดียวเนาะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าออกอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ของบ้านหอกลองนะคะ แปลงนี้นะคะเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการจะปลูกบ้านนะคะ แล้วก็ชอบบรรยากาศ สระน้ำสวยๆนะคะ ก็เหมือนเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ แบบเป็นธรรมชาติเลย แล้วเขาใช้สระน้ำนี้นะคะทำเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะสำหรับแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ แล้วก็ทำเลดีใกล้ตัวเมือง ใกล้ตัวอำเภอ ใกล้ถนนสุรนารายณ์ประมาณไม่เกิน1กิโลเมตรนะคะ จะเข้าออกได้2ทางก็คือทางป้อมตำรวจหนองกระสังนะคะ แล้วก็ทางนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็น ทางออกนะคะ ด้านซ้ายขวานี่เขาจะปลูกเป็นมันสำปะหลังนะคะ ทุกคนก็เป็นถนนคอนกรีตเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ขายราคาถูกนะคะ เราสามารถเข้าออกทางนี้ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้แหม่มพาไปเข้าทางป้อมตำรวจหนองกระสังนะคะ นี่ค่ะก็จะถึงทางออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนแหม่มถึงถนนสุร นารายณ์แล้วนะคะ หรือว่าถนน 205 นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วใช่ไหมคะเราไปแล้วนะ
จ้ะ